สระอิ ออิ อิ นะ คำแรก พิธี พออิพิ ทออีที พิธี คำที่สอง มะลิ มออะมะ ลออิลิ ง่ายๆ เลยนะ มะลิ คำที่สาม วินาที วออิวิ นออานา ทออีที วินาที คำต่อไป นาฬิกา นออานา ลออิลิ กออากา อันนี้เป็นลอจุฬานะครับ สังเกตนะ นาฬิกา เป็นลอจุฬา
หนูรู้แล้ว
คำต่อไป นิทาน นออินิ ทออาทา ทานอทาน นิทาน คำต่อไป ยินดี ยออิยิ ยิ นอยิน ดออีดี ยินดี คำต่อไป ชิงช้า ชออิฉิ ฉิงอชิง ชออาชา ไม้โทช้า ชิงช้า คำต่อไป ก้อนหิน กออกอ กอนอกอน ไม้โทก้อน หออิหิ หินอหิน ก้อนหิน คำต่อไป มิดชิด มออิมิ มิดอมิด ชออิชิ ชิดอชิด มิดชิด คำต่อไป ริมน้ำ รออิริ ริมอริม นออำนำ ไม้โทน้ำ ริมน้ำ คำต่อไป 20 ยออียี ไม้เอกยี่ สออีสิ สิบอสิบ 20 คำต่อไป ถูกผิด ถออูถู ถูกอถูก ผออิผิ ผิดอผิด ถูกผิด คำต่อไป นิ้วนาง นออินิ นิวอนิว ไม้โทนิ้ว นออานา นางอนาง นิ้วนาง คำต่อไป จิ้งจก จออิจิ จิงอจิง ไม้โทจิ้ง จอกอจก จิ้งจก คำต่อไป ชนิด ชอชะ นออินิ นิดอนิด ชะนิด คำต่อไป น้ำพริก น้ำพริก นออำนำ ไม้โทน้ำ พอรอ อิพิ พิกอพริก น้ำพริก คำต่อไป ยิ้มแย้ม ยออิยิ ยิมอยิม ไม้โทยิ้ม ยอแอแย แยมอแยม ไม้โทแย้ม คำต่อไป วิทยุ วออิ วิ วิทอวิท ทะ ยออุยุ วิทยุ คำต่อไป ยาพิษ ยออายา พออิพิ พิสอพิษ คำสุดท้าย ของจริง ขออขอ ของอของ จอรออิจิ จิงอจิง ของจริง โอเค